ก็ขอเจริญพร ก็อันนี้ก็จะมาแนะนำอีกครั้งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาตมาได้ตักสีผึ้งที่หุงไว้นานมาใส่ตลับนี้เพื่อ เปิดให้บูชา ก็ทุกอย่างอะไม่ว่าจะตักครั้งไหนตักครั้งไหนมันก็จะใช้ที่เดิมตลอดเพราะพยายามหุงขยายขึ้นมาแล้วก็จะเข้าพิธีตลอดก็จะไม่ได้ใช้สีผึ้งที่ไป ซื้อเป็นกระปุกเป็นแว็กเป็นอะไรพวกนั้นก็จะใช้ขี้ผึ้งแท้มาหุงกับพวกน้ำมันว่านต่างๆน้ำมันว่านไอ้ผงว่านต่างๆมันจะไม่มีพรายไม่มีอะไรทั้งสิ้นจะเป็นผงว่านเสน่ห์ผงว่านเสน่ห์มหาโชคมหาลาภมหาเมตตาต่างๆ ซึ่งสีผึ้งครั้งนี้ก็มาทำก็ได้ใส่ดอกพิกุลทองที่อธิษฐานจิตปลุกเสกเข้าไปก็คำว่าดอกพิกุลทองก็รู้อยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าคนรู้เรื่อง ของ วัฒนธรรมโบราณอะไรประมาณนี้พิกุลทองก็เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ก็จะใช้โปรยให้ข้าราชบริพารโปรยในพิธีต่างๆหลังจากเสร็จพิธีเป็นมงคลพิกุลทองนี่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองความมั่งมีสีสุข ความที่เป็นผู้ที่มี ยศถาบรรดาศักดิ์ สีผึ้งอันนี้ก็หุงมานานตั้งแต่อาตมาอยู่เรียนวิปัสสนากับหลวงปู่นามที่วัดน้อยชมพู่สุพรรณบุรี ก็ได้รับความเมตตาจากท่านหลายอย่างอยู่ทั้งอบรมสั่งสอนในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างตอนนี้ก็น้ำมันชุดนี้ก็ถ้าพูดถึงน้ำมันเนี่ยมันยาวนานมาก ก็ตั้งแต่อาจารย์ของอาตมา ท่านเดินธุดงค์ตั้งแต่เป็นเณรจนท่านเก็บ ว่านมวลสารว่านยาต่างๆเก็บไว้เก็บไว้พอท่านหยุดธุดงค์ท่านก็ เอามวลสารว่านยาทั้งหลายของท่านมาหุงเป็นน้ำมันเมตตามหาเสน่ห์ซึ่งท่านก็ทำแจกไปเรื่อยๆเรื่อยๆใครไปตกทุกข์ อะไรไปพวกพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็จะไปหาท่านตอนที่อาตมาอยู่กับท่าน แต่ อย่างหนึ่งท่านไม่ให้เอ่ยชื่อท่าน <laughs> และทีนี้เมื่อปี 2555 อาตมาก็ยังอยู่กับท่านอยู่ตอนนั้นท่านก็เลยมอบน้ำมันทั้งหมดที่ท่านมียกให้บอกว่าท่านเอาไปอนาคตข้างหน้าท่านต้อง ได้สร้างวัดสร้างวาสร้างประโยชน์ท่านก็ยกมาให้แล้วก็ ออกจากท่านมาอาตมาก็มาอยู่กับหลวงปู่นามก็ในปีนั้น แต่ไม่ได้ไอ้น้ำมันนี่ไม่ได้หุงที่วัดหลวงปู่นามนะหลวงปู่นามนี่จะหุงแต่สีผึ้งแต่น้ำมันก็หุงปีนั้นแหละแต่มาหุงอีกวัดหนึ่งหุงอีกที่หนึ่ง หุงอีกที่นะน้ำมันที่อาตมาหุงขึ้นมาจากว่านยาต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านเก็บไว้เนี่ย ตอนที่ท่านหุงไว้ท่านก็เสกของท่านประมาณ20กว่าปี20กว่าพรรษาแหละ ท่านเก็บของท่านมารักษาของท่านมา20กว่าพรรษาเมื่อปี 2555 ท่านก็ได้มอบถวายให้อาตมามา โดยให้เหตุผลว่าอนาคตข้างหน้าท่านต้องสร้างวัดท่านต้องไปสร้างวัดหาสร้างวัดทำอะไรสร้างวัด แต่ท่านก็บอกไว้แค่นั้นอาตมาก็คงจะคิดว่าคงไม่ได้สร้างวัดที่ไหนหรอกจนจับพลัดจับผลูต้องมาสร้างวัดจริงๆอย่างคำที่ท่านบอกไว้กล่าวไว้ ก็เลยเอาน้ำมันที่อาตมาหุงเพิ่มขึ้นมาเมื่อปี 2557 แล้วก็หุงเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็อย่างสีผึ้งเนี่ยตอนอยู่กับหลวง ปู่นามอยู่กับหลวงปู่เพชรอยู่ที่ไหนๆก็จะมีพิธีใหญ่ๆไปเข้าร่วมพิธีก็จะเอาไปเข้าพิธีตลอดครูบาอาจารย์ก็ปลุกเสกให้เยอะอย่างที่โพสต์กันไปนะ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเพราะว่าถามว่าท่านเจาะจงจะปลุกเสกสีผึ้งนี่ก็ไม่ใช่ท่านไม่ได้นิมนต์ท่านมาปลุกเสกสีผึ้งแต่คือว่างานต่างๆที่ท่านร่วมพิธีอาตมาได้เอาสีผึ้งชุดนี้เข้าไปในร่วมพิธีเข้าไปในกองวัตถุมงคลนั้นด้วยเข้าไปปลุกเสกด้วยร่วมปลุกเสกด้วย นี่ก็เปิดให้บูชาในตลับละ199ก็ถือว่า เป็นการทำบุญ แต่ถามว่าของดีไม่ดีโยมก็อย่าไปเชื่อมากนั่นคือความเชื่ออย่าไปเชื่อจนที่ว่าได้สีผึ้งมาแล้วมันจะมีแต่คนโน่นนี่นั่นมันเป็นความเชื่อโยมถ้าเอาไปแล้วใช้ในถูกวิธีถูกทาง ทาสีผึ้งแล้วไปด่าพ่อด่าแม่ด่าโคตรเง่าเขาก็มันก็ไม่น่าเมตตาหรอกโยม ใช้สีผึ้งแล้วพูดจาดีพูดจาหวานค้าขายไม่ฉ้อไม่โกงไม่กินยังไงก็เขารักเราเมตตาเราเขากลับมาซื้อ เนี่ย เอหิจิตตังปิยังมะมะปิโยเทวมนุสสานังเป็นที่รักของมนุษย์ ปิโยพรหมานมุตตโมเป็นที่รักของพรหม เนี่ยถ้าเกิดว่าแปลภาษาบาลีก็ไปต่างๆมันก็จะแปลเอหิจิตตังปิยังมะปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตโมปิโยนาคสุปนานังปิอินทริยังนะมามิหัง ก็จะใช้ตัวนี้อยู่ตลอดแล้วก็ตัวอื่นอีกหลายๆตัวมันก็ปลุกเสก ได้จะใช้คำว่าปลุกเสกก็ไม่ได้ใช้คำว่าอธิษฐานจิตมากกว่านะ เนี่ยทีนี้น้ำมันก็มีสองขนาดไอ้พวกว่าน ดอกรักซ้อนดอกรักซ้อนว่านดอกรักซ้อนว่านดอกทองต่างๆก็ใส่ลงไปทุกอย่างไม่ว่าขวดเล็กขวดใหญ่หรือจะเป็นว่านดอกรักซ้อนหรือจะเป็นว่านดอกทองมันก็จะอยู่ในโหลใหญ่โหลเดียวกันหมดและสีผึ้งที่ตักแต่ละครั้งไม่ว่าจะตักใส่ตลับพลาสติกที่อาจารย์ที่อาตมาเคยตัก ให้เขาไปหรือจะใส่ตลับสแตนเลสที่ออกรุ่นแรกไปหรือมาใส่ตลับนี้ มันก็จะมาจากบาทเดียวกันทั้งหมดมาจากบาทเดียวกันทั้งหมดแล้วก็ ท่าน ก็เสกไปเรื่อยเสกไปเรื่อยสวดไปเรื่อยใต้มวลสารมาก็ใส่ได้น้ำมันดีมาก็ใส่หุงน้ำมันใหม่ก็เติมทั้ง น้ำมันว่านทั้งสีผึ้งก็มุ่งเน้นในทางเมตตาเพราะยุคนี้สมัยนี้รู้อยู่แล้วทั้งโรคระบาดทั้งปัญหาบ้านเมืองโยมก็ทำกินลำบากหากินก็ลำบากอันนี้เอาของพวกนี้มาทำมาให้กำลังใจกันดีกว่า มาให้กำลังใจอย่าไปเชื่อมากว่าของพวกนี้จะทำให้ โยมรวยได้นะ แต่เอาเป็นความเชื่อกันก็แล้วกัน เป็นความเชื่อ ทำแล้วโยมจะได้เกิดกำลังใจ มีกำลังใจ ไอ้เงินทองที่โยมถวายมาโอนมาให้มา มันก็เข้าวัดเข้าวา ก็เป็นการสร้างกุศลร่วมกัน เราอย่าไปคิดให้มากกว่านี้ อย่าไปหวังให้มากกว่านี้ หวังว่าได้สร้างกุศลร่วมกัน ได้ทำบุญเข้าวัดเข้าวาร่วมกัน มาเป็นค่าบูรณะหลังคาวัด มาเป็นต้นทุนสร้างโบสถ์ มาเป็นค่าสันทนาการต่างๆ ในวัด จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆ ในวัด อย่าไปคิดมากกับตัวนี้ ก็ถือว่าทำบุญร่วมกัน สุดท้ายนี้ก็คนที่น่าเป็นห่วง คนที่น่าเป็นห่วงและสงสารที่สุดก็คือบุคลากรทางการแพทย์ ตอนนี้สุ่มเสี่ยงที่สุด เราก็รู้อยู่แล้ว ปัญหาโรคระบาดในบ้านเรา ตรงนี้ก็ขอให้กำลังใจไปทางบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศนะครับ อาตมาไม่มีกำลังอื่นจะช่วยได้ แต่ขอช่วยให้กำลังใจแล้วกัน ท่านคือฮีโร่ คือสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่น่านับถือน่ายกย่องในช่วงนี้ ซูเปอร์แมนมาช่วยใครมั่งก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าฮีโร่ แต่ปัจจุบันนี้อาตมาไม่เห็นซูเปอร์แมน อาตมาเห็นหมอพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ คือฮีโร่ตัวจริงที่ช่วยได้จริงที่เห็นจริง สุดท้ายนี้ก็ขอให้โยมทุกคนเจริญด้วยจตุรพัทรพรชัย ทั้ง 4 ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ พรั่งพร้อมด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดประกอบกิจการงานใด ก็ขอให้มีแต่ผลกำไร เดินทางไปทิศใดหนใด ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ขอให้ปลอดภัยจากโรคร้าย อย่าได้มากล้ำกรายโยมและครอบครัว ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร